เสียงหมาวับวุบเลย อุ้ย กรอบกรอบ ปอกปอกปอก บ่ไหวเบิ่งดู <laughs> โพดโพบ่ งามกะด้อกอนี่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้แม่แป้งขอพูดเขมรด้วยนิดนึงนะจ๊ะนะ មកเด้อ จุงกะแม่เอาบองប្អូន មកបេះផ្សិតหนองเนียงเนาะ ផ្សិតថ្ងៃនេះនាងនឹមកូនមកគ្រប់អ្នកលើ គ្រប់ទាំងកូនក្រមុំកូនកំលោះ មកបេះផ្សិតหนองเนียงមក จ้า ขอทักทายอันญาติพี่น้องอีสานใต้นำกันเด้อจ้าเด้อ อย่าว่าเด้อค่ะ <laughs> นี่ มอ เบิ่งอันนี้ไหม ดอกเดียวแต่ว่าบ่อยากถ่ายเบิ่งเลย แต่อดใจบ่ไหวเบิ่งดู <laughs> โพดโพบ่ โพด งามกะด้อ มามื้อใดว่าสิบ่ได้ก็มานคือเก่า ปู่ย่าเปิดทางคัก สาธุ สาธุ เปิดพระอบพบนางโมรา นี่นะ โอ้ย ล่าแล้วอันใดเอาได้ก็แม่แป้งก็สิเอาเนาะ เลือกเอากันเนาะ เบิ่งบัว นั่น นี่ นี่เนี่ย อุ้ย เปาะแห้งคอขาด เน่าแหม เสียดายแท้ ถือบ่ได้เลย เห็ดก็ได้ เห็ดช่วงสำออยนี่จ้ะ แม่แป้งทิ้งไว้เลยนะ เอาไปขายให้ลูกค้าไม่ได้นะคะ ลูกค้าปวดท้องเสียเลย คำนึงถึงลูกค้าก่อนนะคะ ไม่คำนึงถึงเงินนะคะ เอามา ค่ะ ค่ะ เน่า แต่ว่าเขาล่าสัตว์ฝั่งโน้นนะ ได้ยินเสียงหมาวับวุบเลย อุ้ย กรอบกรอบ ปอกปอกปอก งามงาม งามกระดอกกระเดี่ย อุ้ย ขาด ถือบ่ได้เลย ส่วนแม่แป้งรื้อป่าอีกนะพี่น้องจ้า เฮ็ดความสะอาดป่ากันเฮา <laughs> เดี๋ยวตอนพรานเขาวิ่งล่าสัตว์เขาจะไม่สะดวก เรามาทำความสะอาดป่าให้พรานกัน รื้อป่าขอนไม้ออก <laughs> เว้าม่วนๆ จ้ะ เว้าตลกซื่อๆ ปาด เปาะคักแท้ ดังกรอบ กรอบ ไปค่ะ ปานบ่มีหยัง เปิดออกไหม พะเวอร์พะว่า ดอกเอฟปกอัพ สะออนหลายพี่น้องเอ้ย นะ แอบอยู่ นะ ไต่ไม้ โอ้ ได้ปะเนาะ ได้อยู่ มาเบิ่งหม่องนี้แหม มันสิเปิดให้เบิ่งอีก โอ้ คือโพด โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ เห็นบ่ ทาดา สวยงามอลังมาก เน่าแล้วไหม ถิ่มซะ ได้อยู่อันนี้ เดี๋ยวสิรื้อให้เบิ่งอีก งามเลย ส่งลูกค้าบ่ได้นะ ถิ่ม ถิ่มอันนี้ ส่งเขาบ่ได้เด้นี่ ดอก สามดอกนี่ไหม ยอด โอ้ย ดอก ถิ่มซะ ฮะ Har du plockat all? Det är för mycket nu, Jack. Det är mycket där. Om det passar.
Ja, ja, jo, men det gör det. Antingen fästingen eller på barnraden. Vi åker ju hem.
โอ้โห ถือบ่ได้ อ๋อ โอ้ มันข้อหักแล้วอันหนึ่ง ตะกร้าแรกจ้า นี่ นี่ เต็มอุยุอาญะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องจ้า ไป เก็บตะกร้าอีก ลุ้นๆ